สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ BlessingWow at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะคำหนุนใจของรุ่งฟ้าก็จะมีทุกๆตอน <laughs> ทุกๆวันนะคะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคุณผู้ชมคะขอย้ำว่าคำหนุนใจไม่ใช่การสอนไม่ใช่การเทศนาแต่เป็นการหนุนใจหนุนจิตชูใจทำให้มีกำลังใจมากขึ้นหลายท่านบอกว่าคำสอนของอาจารย์บางทีมันลึกนะ ไม่ใช่คำสอนค่ะแต่เป็นการหนุนใจ <laughs> ต้องยอมรับว่านี่คือการหนุนใจเราขอบคุณพระเจ้าลึกก็เพราะว่าเราต้องการสร้างสาวกของพระเจ้าเราไม่ต้องการสร้างลูกแกะ ลูกแกะเป็นของคริสตจักรแต่สาวกคือเขาต้องการที่จะเอาคำสอนการหนุนใจพระวจนะที่เข้มข้นแล้วนำไปปรับใช้แล้วก็ไปสร้างงานสร้างพันธกิจของพระเจ้าในคริสตจักรเพื่อจะให้คนเข้าไปในคริสตจักรมากขึ้นคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายท่านมีความรู้สึกประทับใจกับพระเจ้าหลายท่านสัมผัสพระเจ้าได้ หลายท่านฟังเสียงพระวิญญาณเป็นหลายท่านเข้าใจน้ำพระทัยเข้าใจพระประสงค์เข้าใจว่าพระเจ้าสั่งเรามาในโลกนี้ให้เรามาทำอะไรหลายท่านดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้าแม้ว่าวิกฤตต่างๆก็ยังเป็นพรอยู่เสมอแต่บางท่านบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่จุดไหนทำไมวิกฤตปัญหามาเยอะแยะมากมายแต่หลายท่านบอกว่าเมื่อเราติดสนิทและฟังพระเจ้าเป็นและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องไปในทีมที่ใช่ไปในในคนที่ใช่ร่วมกับงานที่ใช่ร่วมกับนิมิตที่พระเจ้าใช่กับชีวิตของเราพระเจ้าใส่ไว้แล้วมันใช่มันตรงมันเป็นแบบนี้แหละเขาจะมีกำลังและเขามีความสุขคุณผู้ชมคะวันนี้พระวิญญาณแห่งความจริงในชีวิตของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนอยากหนุนใจคุณผู้ชมค่ะเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ร่วมกันนะคะวางแผนร่วมกันพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ชี้แจงความจริงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำเราจะสังเกตว่าพระวิญญาณของพระเจ้านำผู้นำนำผู้เผยนำผู้นำชนชาติต่างๆในพระวจนะโดยเฉพาะอิสราเอลพระบิดาทรงประทานพระวิญญาณแห่งความจริงให้กับคนเหล่านั้นพอมาถึงยุคพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังนำพระเยซูเข้าไปสู่การทดลองหลังจากที่รับบัพติศมาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์นำพระองค์เข้าไปสู่แดนประหารพอมาถึงยุคสาวกพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็นำสาวกของพระองค์ให้เข้าใจแผนงานของพระเยซูมากขึ้นเราไม่ทันพระเยซูเราเกิดไม่ทันในยุคที่พระเยซูมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่พระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์แต่เรารู้จากพระเยซูได้เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ชี้แจงความจริงเปิดเผยแผนงานของพระบิดาที่มีในชีวิตของพระเยซูคริสต์แม้ว่าหลายคนบอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นแค่ครูสอนศาสนาพระเยซูคริสต์เป็นแค่นบีพระเยซูคริสต์เป็นแค่อาจารย์แต่สำหรับคริสตชนเราเชื่อล้านเปอร์เซนต์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์คือพระเมสสโปดกเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมมาช่วยประชากรให้ รอดจากความพินาศหลังจากชีวิตหลังความตาย และเมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็รอดจากโรคภัยไข้เจ็บ รอดจากภัยพิบัติ รอดจากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ไม่ดีสำหรับชีวิตของเรา โดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงอยู่กับเราด้วย และนำให้เรารู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าจริง คุณผู้ชมคะ เมื่อพระบิดาสร้างโลก พระบิดาสร้างมนุษย์ พระองค์บรรจุวิญญาณของพระองค์เข้าไปในมนุษย์คู่แรก โดยเฉพาะอาดัม พระองค์บรรจุวิญญาณและพระองค์บอกว่าอาดัมมีชีวิตมีลมหายใจ อาดัมจะเป็นลูกที่รักของพระบิดา แต่เมื่ออาดัมทำผิด พระวิญญาณของพระเจ้าก็ไม่ได้สถิตอยู่กับอาดัม อาดัมโดนไล่ออกจากสวนเอเดน แต่พระองค์คอยดูอาดัมอยู่ ดังนั้นคุณผู้ชมคะ พอมาถึงยุคของพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระองค์ ทรงนำให้รู้จักว่าสาวกของพระเยซูนั้น สิบสอง คน หนึ่งคนจะเป็นผู้ที่กบฏต่อพระองค์ และมาถึงยุคของสาวก พระวิญญาณแห่งความจริงชี้แจงความจริง พระวิญญาณที่พระบิดาบรรจุไว้ เราจึงมีชีวิต เราเองก็เป็นมนุษย์ที่เมื่อเรารับเชื่อพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระภาคที่สามนะคะ สถิตอยู่กับเรา หลายครั้งเรามองหาพระเจ้าไม่ได้ เพราะเราสับสนวุ่นวาย เพราะเราไม่รู้แผนงานของพระเจ้า เราทำตามงานของเรา เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้นิดนึง นอกนั้นเป็นงานของเรา ทั้งชีวิตเราลองพิจารณาดู ว่าเราทำงานของเราหรือเราทำงานของพระเจ้า เราทำไร่ทำสวน เราทำเพื่อพระเจ้า หรือทำเพื่อตัวเราเอง เราทำอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร เป็นหัวหน้าหรือไม่ใช่หัวหน้า จะเป็นทีมงานลูกน้องหัวหน้า เราทำเพื่อพระเจ้า หรือเราทำเพื่อเราจะมีค่าครองชีพเป็นเลี้ยงดูครอบครัว เราทำเพื่ออะไร แต่เมื่อพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าแห่งความจริงที่เข้ามาในชีวิตจะแจ้งให้เรารู้ เมื่อเราต้องการรู้ ณวันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชม กลับมาทำงานพระเจ้าเถอะค่ะ คุณผู้ชมจะทำอาชีพอะไร ให้วิญญาณของเรา วิญญาณที่พระเจ้าบรรจุของเรา บรรจุใส่เรา วิญญาณตัวตนของเราที่เป็นวิญญาณพระเจ้าประทานให้กับเราเมื่อมาคลอดในคุณแม่ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เข้ามาสวมทับอีกในชีวิตของเรา ให้เข้าใจว่าเราต้องมาทำงานของพระเจ้าเถิด เพราะใกล้ถึงเวลาที่โลกนี้จะดับสูญ ใกล้ถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา เราไม่รู้วันนั้นโมงนั้นเป็นเวลาไหน แต่เรารู้ว่าพระเจ้าอนุญาตในพระวจนะเริ่มเป็นจริงละ คือภัยพิบัติต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ การกันดารอาหารจะมา ภัยหนาวก็จะเข้ามา หลายอย่างจะเกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชม ภัยพิบัติเยอะแยะมากมาย เริ่มมามากขึ้น และชัดขึ้น และถี่ขึ้น นั่นคือสิ่งที่พระวจนะบอกไว้ วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชม พระวิญญาณแห่งความจริงชี้แจงคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมนั้นรู้ว่าพระเจ้าเรียกคุณผู้ชมให้เริ่มกลับมารับใช้พระเจ้าเถิด ให้วิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเราไม่ตาย ปลุกชีวิตของเรา เรียกฟื้นชีวิตของเราให้กลับมารับใช้พระบิดาร่วมกัน วันนี้หนุนใจคุณผู้ชมค่ะ เราจะอธิษฐานด้วยกัน เพื่อจะให้มีโอกาสรับใช้พระเจ้ามากขึ้นในยุคนี้ค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าเจิม ใส่วิญญาณแห่งความจริงคือพระวิญญาณบริสุทธิ์กระตุ้นเตือนและเร้าใจหนุนใจให้ทุกคนรับใช้พระเจ้าให้มากที่สุดให้ไฟแห่งพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราให้ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมพี่น้องรับใช้พระเจ้าร่วมกันในคริสตจักรในแผ่นดินนี้และแผ่นดินที่คุณผู้ชมอยู่ให้เกิดผลมากมายร้อยเท่าพันทวีขอการเร้าใจให้เรามีไฟแห่งพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าจะทำอาชีพอะไรจะทำการงานอะไรให้งานนั้นเป็นของพระเจ้าอย่าทำเพื่อตัวเองแต่ให้เราทั้งหลายทำเพื่อเป็นงานของพระเจ้าและพระองค์จะเทพรอย่างล้นไหลให้กับเราโดยเฉพาะวิญญาณที่เราจะนำถวายแด่พระองค์ขอให้ยุคนี้เป็นยุคแห่งการประกาศเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูเป็นยุคที่เราทั้งหลายจะเข้าใกล้พระเจ้ารับใช้พระเจ้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามแห่งพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนคุณผู้ชมคะหวังใจว่าคุณผู้ชมจะมีกำลังและมีพระวิญญาณแห่งความจริงที่จะชี้แจงให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์มีแผนงานและทำตามพระประสงค์ของพระบิดาอย่างสำเร็จแล้วเหลือแต่เราที่จะดำเนินต่อไปว่าเราโดนเรียกและเลือกมารับใช้พระเจ้าในฐานะอะไรตำแหน่งไหนให้งานนั้นสำเร็จค่ะขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ